Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
โรงทานครับ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
ครับสวัสดีครับ อร่อย
You'll be alright.
ครับขอบคุณนะครับ
Okay, okay, okay. Alright, alright,
ไอ้นางน้ำเขาเขาซีนหน่อยไอ้นายมาเขาซีนหน่อยมาเขาซีนเขาซีนเดี๋ยวนับกูจะถ่ายวิดีโอจะสัมภาษณ์ตอบหนึ่งหนึ่งเธอน่ะสวยแล้วขาวเลยนางหนึ่งสองวันนี้โอ้อันนี้นี่จากอะไรนะรัฐคุณคุณระดาโอเคครับวันนี้บริจาคอะไรครับเป็นบุญกุศลครับเป็นน้ำเนาะโอเคครับโอเคครับไปติดตามนะครับ ครับครับโอเคน่าสนใจมากมีน้ำแล้วก็มีบิ๊กโค้กโอเคครับขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับอ่ามาเจอเจอกันว่าเอาเกษียณเมื่อไหร่ครับกันยานี้ครับขอให้โชคดีนะครับครับหลุมข้าวบ้านหลุมอาบ้านหลุมข้าวเขาทำอะไรแจกเนาะบ้านหลุมข้าวผัดหมี่อร่อยไหมครับผัดหมี่อร่อยโอเคครับโอเคครับ ธุระครับโอเคโอ้กำลังแบบหุยหุยอะไรนะ เอามาถ่ายรูปครับมาเจอคนหล่อครับถ่ายรูปห้วนๆนะครับวันนี้อร่อย
อะไรค่ะ
โอ้โอ้สวัสดีครับอาจารย์ <laughs> สบายดีอันนี้อร่อยไหมอะไรอันนี้อะไรผัดหมี่เนี่ย
อันนี้ผัดหมี่ค่ะ
เผ็ดไหม อันนี้ข้าวจีไข่เจียว
ไข่เจียวอ่าเจ๊ใหญ่ค่ะ
เจ๊ใหญ่เนาะน่าจะอร่อยนะมาอีกครับ แต่ละท่านก็กำลังขมักเขม้นนะครับในการเข้าคิวรับประทานอาหารครับครับมาจากไหนกันเนาะป่ายาย มาจากบ้านไหนเนาะ สำเถาครับโอ้มาหลายคนครับครับ ประสงค์นายกประสงค์วันนี้นายกประสงค์มาทำบุญเอาอะไรมาทำบุญเนาะนี่มีเขาอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะอันนี้อะไรครับนี่เขาเรียกอะไร เส้นก๋วยเส้นก๋วยเตี๋ยวอันนี้ข้าวหมูแดง อ๋อเตี๋ยวหมูแดงหมดเลยโอเคครับคงจะอร่อยเดี๋ยวจะมาต่อคิวสักหน่อยครับคุณยายคุณยายครับขอบคุณหลายๆนะครับในความมีน้ำใจครับใจบุญใจกุศลนะครับ อันนี้ อันนี้มาจากไหนนะครับเนี่ยขอดูป้ายหน่อย โต๊ะจีนเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่อยู่แถวไหนเนาะ มันเพิ่มเนาะมันเพิ่มเนาะโอเคครับได้ข่าวว่าไข่เจียวอร่อยใช่ไหม โอเคทำไข่เจียวอย่างเดียวหมดไปกี่ หมดไปกี่ลังไปกี่ <laughs> เป็นร้อยลูกแล้ววะเนี่ย <laughs> ครับ ครับโอเคครับตามมาชิมครับ อ่าทีมการอำเภอโนนสูงครับอันนี้อันนี้อะไรครับ อ่าอันนี้ของอร่อยใช่ไหมของโนนสูง อ่าบริการอะไรให้ชาวบ้านบ้างมีอะไรนะครับมีพัดมีมีอะไรบ้าง
ผัดหมี่มีก๋วยเตี๋ยว
ผัดหมี่ก๋วยเตี๋ยว
มีน้ำดื่ม
มีน้ำดื่ม
มีสองเจ้า
มีน้ำดื่มมีผัดหมี่
แล้วก็น้ำส้มจากสต
โอเคครับ
มาจากคุณ
อ๋อน้ำอะไรนะน้ำอะไรนะ น้ำพันเมาไหมเมาไหม ไม่ใช่เราเนี่ย โอเค
สอนมาทางนี้ค่ะ
โอเคครับ โอเคนะก็ขอลองชิมสักหน่อยครับใส่ใส่ใส่น้ำส้มไหม เป็นไงรสชาติรสชาติเขาทานไหมรสชาติ
เป็นน้ำ
อ๋อน้ำสับปะรดเปรี้ยวๆเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง
ใส่หลายอย่างค่ะแต่ว่าไม่ได้ใส่
โอเคครับน่าอร่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาอุดหนุนอะไรครับ
ไม่อุดหนุนค่ะมาทอดกฐิน
อ๋อกฐินครับ จากของบ้านบ้าน
ของคณะกรรมการพัฒนาสตรี
อ๋อ
นำโดยคุณนิจพรจินตนามณีรัตน์ภรรยาท่านสจสมพร
โอ้ โอเคครับเต็มที่เลยครับ <laughs> โอเคครับ เราไปดูบรรยากาศถัดไปครับ สวัสดีครับหลวงพ่อ ครับ <laughs> ครับมาอุดหนุนกันครับมาไม่อุดหนุนมารับของแจกกันครับโอเคครับโอ้อันนี้มาขายนี่ครับเนี่ยขายยังไงเนาะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมสนใจจะมาครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูคนรับประทาน เป็นไงอร่อยไหมครับ คุณลุงอร่อยไหมครับอ๋อมีอะไรบ้างกินอะไรดึงวันนี้
ข้าวเป็นส้มตำครับ
เอออร่อยเนาะ เป็นไงครับผัดหมี่อร่อยไหมครับ อร่อยครับ อร่อยเนาะโอเคครับ อร่อยครับ โอ้น่าอร่อย ตอนนี้ช่วงประมาณเอ่อทางหลังจากทำบุญถวายพระรับพรจากครูบากิษณะก็มาแวะกินข้าวกินน้ำกัน โดยมีผู้ใจบุญมาบริจาคโอเคครับ แล้วก็มานั่งกินตามอัธยาศัยครับ
Alright, alright, right.